Honda Civic FC ติดตั้งกล้อง ddpai N สาม Pro กับชัยประสิทธิ์ออโต้ พรม ห้าดี บางเขน ห้างบิ๊กซีรามอินทราเดี๋ยวเรามาดูว่าติดตั้งแล้วเป็นแบบไหน ddpai mola N สาม Pro เป็นกล้องหน้าหลังนะครับ ตัวนี้นะครับทำการติดตั้งให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ตัวนี้ลูกค้าสั่งซื้อกล้องมาแล้วนะครับ มาให้กับทางชัยประสิทธิ์ ติดตั้งให้นะครับ ก็เก็บสายให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมเก็บให้เรียบร้อย ส่วนกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็จะเก็บให้ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเน้นงานที่แบบเก็บเก็บงานให้แบบเรียบร้อยเรียบร้อย ลองมาใช้บริการทางชัยประสิทธิ์ออโต้ พรม ห้าดี บางเขน ร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราชั้นหนึ่งนะครับ ร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราชั้นหนึ่งถนนรามอินทราเขตบางเขนนะครับ กล้องหลังก็ถ้าเป็นตัว mola N สาม Pro ก็ติดตั้งก็จะออกมาแบบนี้นะครับ mola N สาม Pro ddpai ส่วนฟังก์ชันก็เดี๋ยวเชื่อมดูในโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับ เรารับงานติดตั้งให้คุณลูกค้า หรือว่าถ้าลูกค้ายังไม่ซื้อมาลูกค้าอยากจะได้รุ่นนี้นะครับ ก็เข้ามาได้ทางร้านเราก็มีรุ่นนี้จำหน่ายเหมือนกันนะครับสำหรับตัว mola N สาม Pro หน้าหลังนะครับ ครับรับประกันงานติดตั้งครับ <laughs> แล้วก็ลูกค้าให้ติดตั้งตัวกันรอยนะครับ scuff plate แล้วก็จะมีตัวกันสาดอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Honda Civic FC ตัวนี้นะครับ เน้นนะครับ ทางร้านเน้นบริการติดตั้งงานให้คุณลูกค้าเรียบร้อยสำคัญเจ้าของร้านทำเองนะครับ เจ้าของร้านทำเองทุกคันนะครับ ส่วนงานจะออกมาดีไม่ดีก็ฝากคุณลูกค้าหน่อย เพราะว่าเจ้าของร้านทำเองทุกคันนะครับกราบขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ ที่วางใจมาให้ทางชัยประสิทธิ์ออโต้พรม ห้าดี บางเขน ห้างบิ๊กซีรามอินทราบริการนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะใช้เป็นเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ เสียบตรงที่จุดบุหรี่ เอาเอาไปซ่อนไว้ไหนล่ะเนี่ย ที่จุดบุหรี่เนี่ย ซ่อนดีจังเลยนะ หาก็ไม่เจอเนี่ย หาไม่เจอละซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้ ทีมช่างเราซ่อนเรียบร้อยแล้วครับผม หาไม่เจอแล้วครับสำหรับตรงปลั๊กที่เสียบจุดบุหรี่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube น้อยๆของช่างเล็กด้วยช่องชัยประสิทธิ์นะครับ ช่องชัยประสิทธิ์ Facebook Fanpage นะครับ เข้าไปกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับ พรม ห้าดี บางเขนพรมรถยนต์ ห้าดี บางเขนกรุงเทพนะครับ ddpai N สามร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมี GPS ส่วน ddpai เขาจะมีกล้องหน้าอย่างเดียวกล้องหน้าหลังนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้ซื้อมาอยากจะได้ตัว n3pro นะครับก็แนะนำนะฮะทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับพร้อมติดตั้งให้คุณลูกค้าเรียบร้อยงานติดตั้งผม รับประกัน รับประกันงานติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับส่วนตัวกล้องก็ ทางร้านที่ลูกค้าสั่งซื้อมาเขาก็มีรับประกันอยู่แล้วนะครับเราก็จะเน้นงานติดตั้งเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสวยงามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยงานติดตั้งมีปัญหามาหาช่างเล็กได้นะครับช่างเล็กบริการทุกคนบริการทุกระดับประทับใจช่างเล็กทำเองเจ้าของร้านทำเองทุกคันขอบคุณครับ